ไปแล้วเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเป๊ป
โอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้าจอของ ทางด้าน story นะครับระหว่างดาวพาเวส บังบองซอยแบดของนิวเวอร์นะครับนิวเวอร์ซิตี้อยู่ในคันสมัยนะครับไฟสุดท้ายชี้ชะตาครับว่าจะได้แต้มกลับบ้านหรือเปล่า โอเคครับทางด้าน XD ก็บอกว่ากูจะจัดให้แบบงามๆเอาสกอร์ศูนย์เลยแต่ตอนนี้ทางด้านนิวเวอร์เปิดล็อกนะครับจากด้านติดลบเป็นสกอร์ไข่แทนนะครับ แล้วได้ข่าวว่าคุณมาลีแล้วก็คุณต๊อตตีนี่คนเดียวกันครับได้ข่าวว่าแทงรับไว้เยอะด้วยครับแทง XD แทงนิวเวอร์ครับ ถ้าเองเองอ่ะ รับนะครับรับนะครับสำหรับใครโดมาแทงก็ได้นะเปิดโดนแล้วให้แล้วใครอยากแทงคนไหนก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงเปิดโดแทงกันเลยเหรอ ตอนพวกเราดีเปิดโดแทงกันเหรอ
โอ้บึ้มบัมซัมบาลาเฮนะครับ ใครเป็นทางด้านของ XD รีซอลงไปซ้ำนะครับตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าไม่ตายตัวกระเด็นมานะครับอยู่ฝั่งนี้โอ้ยหลุดนะครับเพื่อนไม่เห็นโอ้ โดนเอาออกไปหนึ่งครับ ลงไปตรงกันครับ XD ก็ลงก่อนได้เปรียบ
แยกจัดเลยบอล
ลงก่อนได้เปรียบอยู่แล้วครับ ใครลงไม่ตรงก็ตามนั้นครับ ข้างหลังต้องมี EMP นะครับตรงนี้ เป็นทางด้านมือปืนนะครับ ของแจ็คสันหวังนะครับ ชื่ออะไรนะแจ็คสวรรค์เลอร์ โอ้ยโดนอีโม
ไป
เล่นตรงกลางเด้อ
แทงได้นะแทงได้นะ
เห็นป่ะข้างหน้ามันเยอะข้างหน้ามันเยอะ ข้างหน้ามันเยอะข้างหน้ามันเยอะ
โอ้ย เออ
ใจเย็น
คุยอะไรไอ้สัตว์
เออ
ชุบพี่ปิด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 ชุบ
นิวเวอร์แม่งลงอย่างช้ากันเลยไอ้เหี้ย
เอาศพออกข้าดาวศพออกข้าดาว
โดนยิงไอ้กระจอก ไอ้เหี้ยอะไรข้างคุยอะไรสัตว์
โอ้โห
ข้างคุย
ดาบวินเทอร์เฟล
เยอะนะ
เอ้ยเอาเพื่อนก่อนหน่อยดาบก่อนดิเพื่อนอ่ะ
คุยอะไร
อ่ะแล้วกู
ไหวปะวะ
ลมเยอะนะเรามีลมเยอะนะ
ไอบอลเป็นไงวะไอบอลอะขอดู
เอ็กดีตายเยอะนะพี่รอบเนี้ย
ต่อน้องต่อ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 
เฮ้ย
ขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนในพุ่มมีนะ ไปคืนอยู่นะ
ไอเกมไอเกมกูโดนซ้ำเกม ไอเกมกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
เหลือกี่ชั่วโมงวะมองไม่เห็นวะ
ตายได้ไงวะ
เอาศพเพื่อนหน่อยหลังบ้านมาน่ะ
มึงไม่ตายเหรอกูถามจริง น้องมึงต้องกลับเข้าไฟนะมึงต้องกลับเข้าไฟมึงต้องกลับเข้าไฟ
หลังบ้านมันกูโดนกูกับพี่บอลโดนกดนะ
หลังบ้านมึงมาแก้หลังบ้านกันหน่อย
ผมอยู่นะผมอยู่นะหลังบ้านมันอ่ะ
เฮ้ยเสียง
วางดักปืนไว้สี่คนแล้ว
ใช่ป่าวะ
ทีมพี่ไอทีมพี่
ใช่เหรอที่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กูซ่อมรถอยู่นะ
ฮัลโหลพี่ไอวัวอยู่ข้างล่างพี่ไอวัวอยู่ข้างล่างช่วยด้วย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 
มาแล้ว
อ้าวเพื่อนกูมาไงเยี่ยวัวพี่ยืนหน่อย
หลังบ้านเป็นไงบ้างหลังบ้านเป็นไงบ้างพูดหน่อย
โทษพี่ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยพี่
ไม้ลงมาข้างล่างหน่อยปั๊มควายหน่อย
ไม้ลงมาข้างล่าง ไม้ลงมาข้างล่างหน่อยฟังกูไม้ลงมาข้างล่างหน่อยไม้ลงมาข้างล่างหน่อย
ไหวป่ะไหวป่ะพวกกูโดนใต้อุโมงค์นะพวกกูโดนอยู่ใต้เนี่ย
กลางพอท้าย
ไม้ลงไปข้างล่างหน่อยไม้
ใช่เหรอ
ยิงไปแบ็คยิงไปยิงไปแบ็ค
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออว่ะ
เป๊ปคืออะไรเป๊ปคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหมันชุบกันได้อยู่ชุบหน่อยไอ้บางรามใช่ป่ะบางรามป่ะ
จริงความน่าไหวกับตาฮาวตาไหมอ่ะ
ไปเกิดก่อนดีกว่าวะ
ไม่รู้ว่ะพูดไม่ได้ว่ะบ้านใครบ้านมันอ่ะเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า
มาไกลๆก่อน
มีเวลาเต็มตัว
F8 พี่ว่าอะไรนะ REVIVIVE เลขอะไรวะ34
ตอนจะชุบตอนจะชุบ
3470
ต่างคนต่างเล่นใช่ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าไฟกลางเล่นยังไงอ่ะผมก็พยายามที่จะช่วยแล้วอ่ะ
อันนี้คือผสมคนมาเนาะ คืออย่างนี้ <coughs> คือการผสมคนมาบอลน่ะต้องปรับตัวเพื่อนให้ทันเว้ยผมว่าโชคดีที่ผมมาปรับตัวไว ผมปรับตัวกันได้ไว มันเลยเราจัดตำแหน่งกันนู่นนี่นั่นกันมันเลยได้ไวครับ เข้าขากันไวขึ้นแต่ของบอลผมว่าน่าจะเข้าขากันน้อยน้อยมากเพราะบอลไปเล่นแบบนี้เลยไง ถ้าผมไปเล่นแบบนี้ผมก็อาจจะภาพเดียวกับบอลนั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า
ผมก็แค่คนไม่สำคัญ
เรามั่นใจกับ ที่เราไปเสมอ SDD มาได้อยู่ตอนนั้นเรามีไฟนะมันมาช่วยได้เยอะนะเว้ยการที่เราซ้อมอ่ะแล้วเราไปเสมอเขาอ่ะถือว่าเราพัฒนาได้ไงมันก็มีความมั่นใจขึ้นมา
เยี่ยตะกอไข่เยี่ยกา
กูชอบเลยไอ้พวกที่แบบแพมเยอะๆอ่ะกูชอบเลยเวลาเสียงมึงตัดอ่ะกูโคตรชอบเลยมึงรู้ป่ะมันดูตลกอ่ะมันดูตัวตลกอ่ะ มึงมาเอาศพมึงมาเอาศพมึงมาเอาศพในไฟมึงต้องรีบห่อมึงต้องรีบห่อ มาเอาศพในไฟ
อ๋อได้อีกนี่หว่าได้คะแนนอีกนี่หว่าไอ้เหี้ย
ซ่อมรถเร็วประจำรถตัวเอง
38 38
รถอยู่ไหนอะ
กูยังเอ๋อเลยไอ้เหี้ยเล่นอย่างควายชนะไม่ได้สักไฟ
จริง
เสียงยังตัด
ผมมาดูแบบนี้ทำให้ผม <coughs> คิดรีซอร์ใหม่ ตอนที่ผม คุยกับรีซอร์แรกๆผมว่าไอ้เฮียนี้แม่งเท่ว่ะแม่งวางตัวเท่ว่ะแต่พอมาดูแบบนี้แบบไอ้เฮียแม่งบ้าว่ะ แม่งบ้าว่ะ
มองคนเราจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
เปลี่ยนไปเล็กน้อย
นาทีมึงซ่อมรถเสร็จแล้วมึงออกแล้วเต็มตัวห่อถ้าเหลือ36เหลือ36ต้องห่อแล้วนะ36เป๊ะนะ36เป๊ะครับ36เป๊ะ เฮ้ยนี่รถกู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 
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันเลย
ไปยังไงอะสามคนมึงไปยังไงอะเดี๋ยวไปส่งคนนึงเดี๋ยวไปส่งคนนึงเกณฑ์มึงเข้ามา
ไปเลยเดี๋ยวกูไปวะ
มาก่อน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 
เออไปรถที่ก็ได้ไปรถ
ผมถามหน่อยเดถ้าสมมติ เขาอุ้มกันไปแล้วอ่ะแล้วไอ้พวกแล้วตำรวจเห็นว่าเขาอุ้มกันแบบเนี้ยตำรวจจะไม่ยุ่งใช่ไหมตำรวจคือจะปล่อยผ่านถูกต้องปะ
ต้องไล่ป่ะพี่
หรือว่าไล่
มาแล้วกูไอ้เกมมาแล้ว
อ๋อไม่ยุ่งสรุปไล่หรือไม่ไล่
อ๋อไม่ปล่อย
หน่อยวะไฟนะ
ไม่สมมติเนี่ยเขาขับไปเนี่ยแล้วเขาเจอตำรวจอ่ะ คือไล่ถูกต้องไหมเนี่ยขับไปแบบเนี้ยไปสมมติเจอตำรวจก่อนที่จะไปห่อคือเขาจะไล่ก่อนใช่ปะ
คนดูแต่มันสองฝ่ายเลยคือตัวนี้ทั้งไล่ทั้งไม่ไล่
ซ่อมเจอผมปั๊มเมืองบนนะ
อ๋อไม่ไล่ไอ้เหี้ยไล่หรือไม่ไล่เอาช่างมันแล้ว
เหลือ30วิเหลือ30วิ
เหลือ30นาทีใช่ไหม
อืม
แม่งหมดเลย
เออ
ไม่ต้องหลุบแล้ว
ไม่ต้องหลุบ
พอใครเกม
สกอร์เท่าไหร่แล้วพี่เป๊ป
ใหญ่
ไม่รู้
รถสี่มันนะรถสี่มันนะ
เยอะอยู่อะ
ฟังกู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 เตรียมตัวห่อเตรียมตัวห่อ
ถ้านับสกอร์อุ้มอ่ะเมืองเราน่าจะน้อยสุด
ใช่เมืองเราน้อยสุดเขาบอก51
ไม่มีห่อว่ะไม่มีห่อว่ะกูไม่มีห่อ
พี่ยิงลมได้ผมทำให้ได้เลย
เราน้อยสุด
ได้
เรา31
ฟังห่อที่เหลือห่อให้หมดที่เหลือห่อให้หมด
ไม่ทำอะไรห่อเขาไหม
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ก็ของเราใช่ป่ะเราอุ้มกัน40ใช่ป่ะเราจะได้ประมาณ8เคสไม่เกิน10อ่ะที่เราจะได้กัน
ใช่พี่
มึงลองคิดดูถ้าเพิ่มเวลาให้มันอีก15นาทีอ่ะ อีก10เคสอ่ะ
ไฟชนะทั้งท่าไฟเลยเนี่ย
ตรงไหนพี่คิงตรงไหน
อย่างงี้สกอร์60นี้เห็นปะเนี่ย
เบอร์อะไร13523พี่
68650 68650
ไม่ต้องหลุมไม่ต้องอะไรแล้วนะไม่ต้องหลุมไม่ต้องอะไรแล้วนะ
มีใครจะเอาห่อ
ผมอยากเห็นแก๊งอื่นมาเล่นที่บ้านเราอยู่เหมือนกันนะ คนที่ไม่เคยเล่นเลยนะคนไม่เคยเล่นเลยอยากเห็นเหมือนกันนะ
ให้กูนั่งขาบชิว
ยังมีคนแทงในวันนี้อยู่หรอไอ้เหี้ยเขาคิดยังไงอยู่วะเฮ้ยกูขับ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ระเบิดตายปั๊มบนนะชุบหน่อยดิ
กูขับบอลมาสองอันอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อย
พี่สอนร้านป้าพี่ร้านป้า
เนี่ยมึงถามเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกว่าเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยนี่เนี่ย คนนี้เนี่ย
สรุปติดไหมเนี่ยน้อง
เนี่ยได้ยินพอดีเลยเนี่ย
โอเคห่อเลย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 น้องห่อเลย
โอ้แม่งอย่างนิ่มเลยเฮียมึงนิ่มจังวะ
สุดท้ายใครวิน
เนี่ยไฟซี่กูเอาไฟซี่กูเอา
โอ้มึง
ผมไม่อยากพูด
เดี๋ยวไฟสี่กูเอา
เป็นนี้เหรอ
กระจอกจัดเลยสัส
เฮ้ยใครบัฟวะกูอยากสิงคนนั้นอะ
เขาตีกันอยู่กี่ไฟนะ4ไฟปะ เออแม่งก็เท่าเราเลยเนาะ4ไฟ5แล้วเหรอ
หมดเลย
สวยครับเพื่อนสวยสวยเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเพื่อน
อ๋อ5แล้ว
เย้เย้ชนะไฟนี่เรียกเพี้ยนกูยังเกลียดคำนี้เลยสวยครับเพี้ยนสวยครับเพื่อนพ่อเนี่ย เฮียกูยังเกลียดเลย เลือดยังไงวะเนี่ย R E R E H H E A L ฮิวกูเรียกอะไรวะ3470 3470กูโคตรเกลียดอ่ะสวยครับเพื่อนเพื่อนพ่อมึงอ่ะ กูไปพูดไกลๆส้นตีนกูหน่อยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่โกรธอะไรขนาดนั้น
กูเกลียดปากจริงนะไอ้คำว่าสวยครับเพื่อนสวยครับเพื่อนเพื่อนพ่อมึงเนี่ยกูเกลียดไปพูดไกลๆนะไอ้ที่กูไม่ชอบจริงๆเว้ยมันเสนียดอ่ะ
จุด
เนี่ยเบรกบูทไอ้นี่เบรกบูทไอ้นี่เบรกบูท ไอ้คนนี้เบรกบูท กูไปดักหน้าแล้วกูรอสิงมันก่อนมันชื่ออะไรวะ
เอาจริงๆไอ้ double clutch
เฮ้ย
ใครที่อยู่สตาร์ทาวผมมองว่าต้องทำเป็นทุกคนนะนอกนั้นตกเทรนนะผมคนเจอคนไม่เป็นหรือมันแกล้งไม่เป็นก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ย